ใครเอารางผ้าม่านมา
เข้ามาที่ไหน
อ่ะ พี่หลัง นี่นี่มันเบ็ดตกปลาบอกรางรางผ้าม่าน
เอาไม่ให้ไม่ใช่ตัดหญ้าพี่
ฮะอ๋อเอ
ตามริมถนนน่าจะเจอนะอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โหอ่ะพี่หลังยอมยอมได้ไงเนี่ย
แล้วแต่จะเรียกอันนี้
นี่แล้วแต่จะเรียก
เขาเขาง่วงกันอีกแล้วขึ้นรถบอกเขาง่วงเลย
คือพอขึ้นรถปุ๊บเนี่ย
ป้า
มาแล้ว แล้วทุกคนแบบวูวูจะหลับหมดเลยอ่ะถามไอ้นี่เป็นไหมเป็นเอกเป็นไหมเป็นดาวเป็นไหมเป็น
Waiting at the starting line, this open road unwinds. Visor down, engine sounds without your love, I'm dying.
อุ้ย โอ้
ว่าเป็นรางผ้าม่าน
แหม
Thing in front of me,
ไม่ใช่แล้วนี่ เอ้า
you're
เปลี่ยนจากรางผ้าม่านเป็นอะไรแล้วเนี่ย แหมพอบอกเป็นรางผ้าม่านหน่อยไม่ยอมเลยนะ
My love is true, my love for you. This road leads me to you, leads me to you. This road is mine, you free my mind, racing back to you, coming back for you. The open road unwinds, my one-track mind is racing back to you. Shifting into high gear, the road to you is clear. Charging past the red line, the high-speed danger zone. Flash of chrome and I'm running home. I'm coming home. I put the past behind me. You can say what you want. That part of my life's over. It's time we moved along. I don't care about you. Do what you gotta do. You just don't interest me. What you've been talking about me, I've forgotten all about you. I guess I used to be naive, not to see it coming. I was so easily deceived, and now I'm all alone. It took a while for me to see that I would be okay. And looking back, I'm so relieved. I'm better.
Off this way. Maybe I should thank you, 'cause you opened up my eyes and made me see. You never really cared for me, and so I'm moving on now. I put the past behind me. You can say what you want. That part of my life's over. It's time we moved along. I don't care about you. Do what you gotta do. You just don't interest me. What you been talking about me? I've forgotten all about you. I put the past behind me. You can
มีการหลงกันนิดหน่อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้พี่หลังกับพี่แดบกำลังยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ นี่เป็นพี่ๆจากอุตรดิตถ์ กำลังมารับเราเดี๋ยวเราจะ ไปไหว้พระยาพิชัยดาบหักก่อนไหนๆมาถึง อุตรดิตถ์แล้วเราต้องไหว้เจ้าเมืองก่อนครับ
ฉันไม่มีความสุขเลย กับท่าทีที่ใช้ไหม ของเธอที่ผ่านมา ท่าทาง
ถ้าเรามาสักประมาณห้าโมงหกโมงครับ น่าจะดีกว่านี้ฮะ นี่บ่ายสามโมงครึ่ง ร้อนจัดร้อนจัดฮะ
ก็ทำเหมือนไม่ใช่ปัญหา อยากที่จะรู้ ว่าฉันควรทำอย่างไร อยากที่จะรู้ ว่าฉันนั้นควรจะคิดแบบไหน เพื่อไม่ให้ความรักเป็นสุญญากาศเพื่อ
วันนี้เพิ่งเคยเห็น ป๋าจะล่วงเป็นครั้งแรกฮะในรอบสิบปีที่เจอหน้ามา ตามเวลาตามแต่ละเวลา
เพื่อไม่ให้ชีวิตไม่มีทางออกต้องอยู่กับปัญหาที่แก้ไม่ได้สักทีไม่อยากให้วันคื ที่มี ต้องจบลงแบบนี้แต่ไม่มีคำตอบเลย
แนะนำเส้นทางครับสำหรับเส้นทางที่ได้อรรถรสจริงๆ ถ้าเราจะเริ่มจุดเริ่มต้นที่จังหวัดน่านที่อำเภอเมืองนะครับ มุ่งหน้าจะไปสู่ทิศทางอำเภอสันติสุขหรืออำเภอบ่อเกลือก็ได้ครับ ที่เส้นทางหมายเลข หนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ ผ่านมาตามทาง ผมว่าแค่เริ่มต้นเส้นทางนี้ก็ถือว่าสวยงามและได้ฟิลแล้วครับ ก่อนจะถึงทางแยกที่จะชี้ไปทางอำเภอปัวและอำเภอบ่อเกลือ ให้เราเลี้ยวเข้าสู่ทางอำเภอปัวครับ ที่หมายเลขถนน หนึ่งสองห้าหก นี้แหละ หมายเลขถนน หนึ่งสองห้าหก นี่แหละจะนำเรามาสู่เส้นทางมุ่งหน้าอำเภอวังผา บรรจบกันที่สามแยกวังผาครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของถนนเส้นนี้ครับ